เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมระบบภายในองค์กร ยังคงเกิดความเสียหายจากผู้ไม่ประสงค์ดี หรือ malware ทั้งๆที่องค์กรเองก็ติดตั้งระบบ Network Security เอาไว้อย่างแน่นหนา ซึ่งเราพบว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยเป็นการโจมตีจากภายในองค์กรเอง และจะมีความเกี่ยวข้องกับ Privileged Account ทั้งนั้น Privileged Account อาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ถ้าผมพูดถึง root หรือว่า Admin Account หลายท่านอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกว่า Admin หรือ root เองก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของ Privileged Account เหมือนกันครับ โดยคำนิยามนะครับ Privileged Account เนี่ยจริงๆ จะใช้เรียกบัญชีผู้ใช้งานที่ได้รับสิทธิ์สูงกว่า User ทั่วๆไป บัญชีผู้ใช้งานทั่วไปหรือ User Account จะถูกใช้เพื่อระบุตัวตนผู้ใช้งาน และกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงระบบแอปพลิเคชันต่างๆ ในขณะที่ Privileged Account จะเป็นผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์สูงกว่านะครับสามารถใช้คำสั่งที่เยอะกว่านะครับในการตรวจสอบระบบในการเพิ่มข้อมูล ในการลบข้อมูล รวมไปถึงสามารถสั่งเปิดหรือปิดระบบได้ด้วยตัวเอง Privileged Account นอกเหนือจาก root หรือ Admin ที่เรารู้จักกันแล้ว เรายังพบได้ในอีกหลายที่ยกตัวอย่างเช่นกล้องวงจรปิดนะครับที่หลังจากเก็บภาพไปเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องยืนยันตัวตนให้ถูกต้องก่อน ถึงจะสามารถขอเปิดดูภาพย้อนหลังที่ถูกเก็บเอาไว้ได้ นี่ก็ถือเป็น Privileged Account อีกรูปแบบหนึ่งแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีการเชื่อมต่อกันเองก็เหมือนกันนะครับ เช่นเว็บแอปพลิเคชันที่เราต้องการเขียนหรืออ่านข้อมูลจาก Database Server นะครับเว็บแอปพลิเคชันนั้นๆ จะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อน ถึงจะสามารถดำเนินการกับ Database Server ได้ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ Privileged Account เราจะเห็นได้ว่าการใช้งาน Privileged Account ในปัจจุบันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นมาก จากที่กล่าวมาเราจะเห็นว่า Privileged Account เองเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับระบบหรือแอปพลิเคชันนั้นๆ ได้ Forrester เองเคยออกมาบอกว่าเหตุการณ์ Security Breach ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีความเกี่ยวข้องกับ Privileged Account ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง Gartner เองก็เคยยกให้การบริหารจัดการ Privileged Account เป็นโครงการทางด้าน Security ที่ทุกหน่วยงานต้องพิจารณาถึงเป็นอันดับแรก สอง ปีติดต่อกัน ทำให้หลายหน่วยงานเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการ Privileged Account ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันว่าเราจะดูแลกันอย่างไร เราควรจะต้องมาดูกันก่อนว่าความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ Privileged Account ในองค์กรมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเริ่มคุยกันว่าเราจะบริหารจัดการ Privileged Account ของเรากันอย่างไรนะครับ เราควรจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าความเสี่ยงของ Privileged Account ที่อยู่ในภายในองค์กรของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการติดคอมพิวเตอร์ไวรัสหรือ malware นะครับตัวอย่างเช่นตัว ransomware นะครับหรือ crypto mining ที่มีการระบาดอย่างหนักนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับการที่เครื่องของเราเนี่ยติด malware ในตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เกิดความเสียหายจาก malware กับเครื่องของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ malware ตัวนั้นเนี่ยดังกล่าวตัวนี้สามารถเข้าถึง Privileged Account ของเครื่องนั้นๆได้ นั่นแหละครับความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะว่า malware ตัวนี้จะสามารถดำเนินการทุกอย่างบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เหมือนตัวเองเป็นแอดมินของระบบซะเองนะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไม malware เนี่ยสามารถเข้ารหัสบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วเรียกค่าไถ่ได้ หรือสามารถมาใช้ทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์ของเราในการขุดเหมืองในการขุดบิต แล้วก็ส่งเงินกลับไปหาผู้ไม่ประสงค์ดีได้นะครับ เรื่องถัดไปความเสี่ยงเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากความไม่ตั้งใจเป็นความไม่ตั้งใจ เนื่องจากผู้ใช้งาน Privileged Account เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น User ที่เป็นสิทธิ์ของแอดมินนะครับคือเมื่อผ่านการพิสูจน์ตัวตนเข้าระบบไปได้แล้วนะครับแอดมินคนนั้นเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์เต็มในการดำเนินการแทบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดพลาดที่เกิดจากการทำงานได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในระบบที่มีการสั่งการด้วย Command Line อย่างเช่น Linux นะครับหรือว่าอย่างเช่น Unix นะครับก็จะมีหลายครั้งที่แอดมินอาจจะมีการพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดไปนิดหน่อยก็จริง แต่บางทีมันก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับระบบได้ยกตัวอย่างนะครับแอดมินท่านหนึ่งอาจจะเข้าไปเพื่อจะไปลบข้อมูลที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับใน directory temp ใน directory ต่างๆนะครับแต่ว่าตอนที่พิมพ์ชื่อ directory เพื่อต้องการจะลบนะครับอาจจะกด space bar เกินไปหนึ่งครั้ง หรืออาจจะพิมพ์บางอย่างผิดไปทำให้ชื่อของ directory ตัวนั้นผิดเพี้ยนไป ซึ่งบางทีเนี่ยการพิมพ์ space bar หนึ่งครั้ง อาจจะเปลี่ยน directory ที่เป็น temp directory เนี่ยให้กลายเป็น root directory แล้วก็ลบไปทั้ง directory ได้เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยบางครั้งกว่าจะรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นก็ผ่านมาระยะเวลาหนึ่งละกลับไปหาสาเหตุก็อาจจะใช้เวลานานหรืออาจจะหาไม่เจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่เกิดจากการใช้งาน Privileged Account นะครับเรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดจากแอปพลิเคชันนะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงความเสี่ยงที่เกิดจากบุคคลนะครับแต่ในยุค Digital Transformation เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันหลายรูปแบบที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับการที่เราจะทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยเขารู้จักกันเองเขาสามารถคุยกันได้ มันจึงมีการสร้าง Service Account ขึ้นมานะครับเป็น Account ที่ใช้เพื่อให้แอปพลิเคชันเนี่ยสื่อสารกัน โดยที่ไม่ได้มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่ง Service Account ของบางแอปพลิเคชันเองเนี่ยก็ขอสิทธิ์มาก บางทีต้องใช้สิทธิ์ถึงระดับของแอดมินในการทำงานถึงจะสามารถทำงานได้ ดังนั้น Service Account ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น Privileged Account อีกตัวหนึ่งไปโดยปริยาย คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าแอปพลิเคชันนั้นๆเนี่ยมีช่องโหว่อาจจะเป็นช่องโหว่ของการ development อาจจะเป็นช่องโหว่ของ source code นะครับและเป็นที่มาที่ทำให้ Service Account นั้นๆเนี่ยถูกรั่วไหลออกไป แล้วมีคนล่วงรู้หยิบเอา Service Account ตัวนั้นกลับมาเชื่อมต่อกับองค์กร เขาก็จะสามารถสั่งการทั้งหมดกับระบบนั้นๆ ที่ Service Account ตัวนี้ใช้งานอยู่ เสมือนกับว่าผู้คนที่ล่วงรู้ Service Account ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นแอดมินของระบบนั้นๆไปเอง มาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นมานะครับว่าบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี ที่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับภายในองค์กรของเรา เขาจะมีโอกาสเข้าถึง Privileged Account ขององค์กรเนี่ยทางไหนได้บ้างนะครับ ผมก็ขอมองออกเป็น สอง ทางนะสองด้านนะครับ โดย หนึ่ง ด้านแรกก็คือจะเป็นเรื่องความพยายามของทางผู้ไม่ประสงค์ดีเองนะครับว่าเขาจะพยายามด้วยทุกวิถีทางเพื่อจะให้เขาสามารถเข้าถึง Privileged Account นี้ได้นะครับ ทางที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องปัญหาของการจัดการ Privileged Account ภายในองค์กรของเราเองว่าได้ทำได้ดีแล้วหรือยัง นะครับ คราวนี้ในเรื่องแรกนะครับ เรามามองทางด้านของผู้ไม่ประสงค์ดีก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีการนำเทคนิคนำวิธีการต่างๆ มาใช้นะครับ เพื่อให้เขาได้มาซึ่ง password เพื่อจะเข้าถึง Privileged Account ต่างๆ ได้นะครับ โดยที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ เลยก็คือทางผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยเขาก็จะทดลองนะครับทดลองล็อกอินเข้าไปตรงๆนี่แหละนะครับ โดยที่ password ที่ได้มาใช้ในการทดลองเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่ได้มาอยู่ประมาณ สอง เรื่องก็คือ brute force attack หรือ credential stuffing นะครับ brute force attack เนี่ยจะเป็นลักษณะของการนำเอาข้อมูลส่วนตัวนะครับของแอดมินของระบบนั้นๆนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อของตัวเอง ชื่อของคนรู้จักนะครับวันเดือนปีเกิด งานอดิเรก สิ่งที่สนใจในระยะเวลานั้นๆหรืออาจจะเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับที่เขาสนใจ ซึ่งปัจจุบันข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่หาได้ไม่ยากละนะครับในยุคที่มี social networking นะครับคราวนี้เนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลที่เขาได้พวกนี้มาประกอบกับวิธีการตั้ง password อาจจะเป็นการสลับตัวอักษร อาจจะเป็นการใส่อักขระพิเศษลงไป อาจจะเป็นการเพิ่มตัวเลขนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสร้างขึ้นมาเป็นกลุ่มของ password ที่คาดว่าแอดมินท่านนั้นๆเนี่ยน่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองสามารถเข้าไประบบได้นะครับแล้วก็ลองสุ่มเดาใจไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือวิธีการที่เรียกว่า brute force attack ในขณะที่ credential stuffing จะเป็นการนำข้อมูลของแอดมินระบบท่านนั้นนะครับที่อาจจะเคยรั่วไหลในอดีตเนี่ยมาเป็นตัวตั้งต้นนะครับซึ่งข้อมูลดังกล่าวอาจจะหลุดมาจากแหล่งอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการข้อมูลผู้ใช้งานของร้านค้าแห่งหนึ่งข้อมูลของร้านอาหารหรืออะไรก็ตามที่แอดมินท่านนั้นเคยไปสมัครสมาชิกเอาไว้แล้วหลุดออกไปนะครับซึ่งไม่ได้เป็นข้อมูลที่เป็น Privileged Account ขององค์กรแต่อย่างไรนะครับแต่เนื่องจากคนที่ใช้เนี่ยเป็นคนคนเดียวกันทางผู้ไม่ประสงค์ดีก็คาดหวังว่าแอดมินท่านนั้นเนี่ยก็น่าจะใช้ password เดียวกันเนี่ยเอามาใช้ซ้ำได้นะครับอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ถูกนำมาใช้ในการเข้าถึง Privileged Account ครับก็คือวิธีการที่เขาเรียกว่า pass the hash นะครับทุกครั้งที่เราล็อกอินเข้าระบบใดๆก็ตามนะครับเครื่องที่เราใช้งานเนี่ยจะมีการสร้าง hash file ขึ้นมา เก็บไว้ใน memory เก็บไว้ในที่ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการเข้าระบบครั้งต่อไปนะครับซึ่งถ้าเครื่องที่เราใช้งานอยู่ขณะนั้นนะครับถูก malware เนี่ยเข้าไปควบคุมได้ malware เองก็จะสามารถเข้าไปถึงหน่วยความจำแล้วก็ไปค้นเอา hash เหล่านั้นออกมา ซึ่งปัจจุบัน tool ที่ใช้ในการค้น hash เหล่านี้เนี่ยมีมากมายนะครับเมื่อได้ hash ออกมาแล้วนะครับ malware ก็สามารถเข้าไปถึงระบบปลายทางได้ โดยการใช้ hash ตรงนั้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ password หรือ user ที่แท้จริงเลยนะครับซึ่งถ้าบังเอิญว่าการล็อกอินครั้งนั้น hash นั้นเป็น hash ของการล็อกอินด้วย privileged account malware ที่เข้าไปสู่ระบบด้วย hash นั้นๆ ก็จะได้สิทธิ์ของ privileged account และสามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการได้ในทันที คราวนี้หันมามองฝั่งตัวเราเองบ้างนะครับว่า policy ในการบริหารจัดการ privileged account เนี่ยมีความรัดกุมเพียงพอแล้วหรือยังนะครับอย่างเช่นเรื่องของการตั้ง password ก็จะมีเรื่องของความซับซ้อนของการตั้ง password ว่า Password ที่ตั้งเนี่ยมีความยาวมากพอหรือเปล่านะครับบางทีสั้นเกินไปการคาดเดาก็จะคาดเดาได้ง่ายนะ Password มีความซับซ้อนมากไหม มีการนำอักขระพิเศษหรือว่าตัวหนังสือเล็กตัวหนังสือใหญ่ตัวเลขเอามาใช้ เพื่อจะให้ Password เนี่ยคาดเดาได้ยากขึ้น มีการทำลักษณะแบบนี้หรือเปล่า นะครับ อย่างที่สองเลยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ Password นะครับ บางระบบเราพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง Password เลยตั้งแต่เปิดใช้งานมา บางระบบยังใช้ Password ที่เป็น Password default อยู่เลย ซึ่ง Password default เนี่ยหาได้ง่ายมาก ในคู่มือการใช้งานนะครับ admin default ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยมีเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราพบว่าระบบไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง password เลยตั้งแต่เปิดใช้งานครับหรือ แอดมินบางท่านเนี่ยดูแลระบบหลาย ๆ ระบบในเวลาเดียวกัน เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำเขาก็จะใช้ password เดียวกันเนี่ยในการเข้าทุก ๆ ระบบ ดังนั้น password ที่ซ้ำกันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้การคาดเดา password เนี่ยสามารถเข้าถึงระบบต่าง ๆ ได้โดยง่าย นอกจากนั้นขั้นตอนการกำจัด Privilege Password ที่ไม่ใช้แล้วก็มีความสำคัญนะครับ เช่นอาอาจจะเป็นเรื่องของการขอใช้งานแอดมินชั่วคราวนะครับเพื่อเอามาใช้ในระยะเวลาหนึ่งหลังจากใช้เสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้ใช้อีกต่อไป แต่ไม่ได้มีการลบออกจากระบบนะครับ Privilege Account ชั่วคราวนั้นๆ ก็ยังคงอยู่ในระบบต่อไป ซึ่งบางทีก็อาจจะมีการหลงลืมไป แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่แอดมินอาจจะมีการเขียน password ใส่กระดาษส่งให้กันเองนะครับแล้วมีการทิ้งลงถังขยะโดยที่ไม่มีการฉีกทำลายนะครับตรงนี้เนี่ยการค้นถังขยะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ได้มาซึ่ง password ของแอดมินเช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการตั้ง policy การใช้งานของ Privilege Account ภายในองค์กร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า แล้วเราจะมีวิธีตรวจสอบยังไงนะครับว่าแอดมินทุกคนภายในองค์กร หรือผู้ใช้งาน Privilege Password ภายในองค์กร ปฏิบัติตาม policy ที่เรากำหนดอย่างเคร่งครัด สำหรับ use case แรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าในกลุ่มสายงานประกัน นะครับซึ่งลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎข้อกำหนดของทางกลตนะครับซึ่งหนึ่งในข้อกำหนดที่ทางลูกค้าค่อนข้างหนักใจนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนระบบเปลี่ยน password ของระบบต่างๆนะครับซึ่งทางกลตกำหนดว่าจะต้องมีการเปลี่ยน password ของระบบต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ นะครับแต่เนื่องจากระบบงานด้านหลังของลูกค้าเนี่ยมีปริมาณมาก มีปริมาณมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้วิธีการเปลี่ยนแบบ manual นะครับมันก็จะต้องใช้ทั้งกำลังคน นะครับซึ่งเยอะแล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งรวมไปถึงมันอาจจะเกิดความผิดพลาดที่เกิดจากบุคคลได้ นะครับดังนั้นลูกค้าจึงมองหาเครื่องมือมาช่วยในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็สามารถจัดทำรายงานเพื่อจะส่งให้กับ auditor ที่มาตรวจสอบในแต่ละรอบได้ นะครับซึ่งในมุมนี้เนี่ยทาง G-Able เองเนี่ยได้ทำการ onboard account ของลูกค้าเข้าสู่ระบบ Privilege Protect ให้เป็นผู้ดูแลในส่วนนี้ให้กับลูกค้า นะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีการสร้าง workflow นะครับในเรื่องของการเบิกใช้ ในเรื่องของการเปลี่ยน password ของระบบงานต่างๆ นอกเหนือไปจากนี้ก็คือจะมีการจัดทำรายงานสำหรับตรวจสอบครับแล้วก็ส่งให้กับ auditor ตามรอบได้ use case ที่สองนะครับเป็น use case ของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับโดยที่ลูกค้าเนี่ยมีการพบปัญหาว่า ระบบ ไอ ที ของลูกค้าเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับพอมีการตรวจสอบย้อนหลัง ก็พบว่า สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ malware นะครับการติด malware ขององค์กร แล้วก็มีการให้สิทธิ์ของ Privileged Account ที่มีมากจนเกินไป จนทำให้ malware เนี่ยสามารถมาสร้างความเสียหายให้กับระบบภายในได้ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าจึงมองหาเครื่องมือนะครับมาช่วยในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์ กำหนดการใช้งานของ Admin Account ให้เหมาะสมกับการใช้งาน นอกจากนั้นเนี่ยก็มองหาระบบเพื่อจะมาสร้าง visibility เพื่อให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่ามีการดำเนินการอะไรกับเซิร์ฟเวอร์ปลายทางระบบปลายทางบ้าง เพื่อให้สามารถตรวจสอบเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้น แล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงที นะครับทาง G-Able เองเนี่ยก็มีการ onboard account นะครับให้กับระบบ Privilege Protect เป็นผู้ดูแลนะครับโดยหลังจาก onboard ไปเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงของแอดมินแต่ละคนได้ สามารถกำหนดได้เท่าที่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องให้สิทธิ์แบบมากที่สุด นะครับนอกจากนี้เนี่ยการกำหนดสิทธิ์ของการเข้าใช้งานของแอดมินเนี่ยสามารถต่อยอดไปจนถึงระบบการให้บริการของทาง outsourcing หรือ third party ที่เข้ามา maintenance ระบบได้ ทำให้การเข้าถึงระบบต่างๆของลูกค้าเนี่ย มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ป้องกันการทำงานที่อยู่นอกเหนือจากขอบเขตการทำงานที่รับผิดชอบได้ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของการบริหารจัดการ Privilege Password แล้วนะครับ เราจะทำยังไงให้ Privilege Password ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยจากความเสี่ยงแล้วก็การโจมตีต่างๆ ที่เรามีการพูดถึงมาก่อนหน้านี้ นะครับ โดยสิ่งแรกนะครับ สิ่งที่ควรทำเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องหาให้เจอก่อนครับ ว่าในระบบของเราเนี่ยมีระบบอะไรบ้างที่เราต้องดูแล ทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับแอปพลิเคชัน Database รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นอุปกรณ์ network อุปกรณ์ Security หรืออุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ใช้งานภายในองค์กร ระบบงานเหล่านั้นเนี่ยมีระบบงานไหนบ้างที่มีความสำคัญที่เราจะต้องปกป้อง หลังจากนั้นเนี่ยเราจึงเข้าไปค้นว่าในระบบงานต่างๆ เหล่านั้นมี Privilege Account อะไรเก็บอยู่บ้างนะบ่อยครั้งครับที่เราไปค้นแล้วเนี่ยเราพบว่าไม่ได้มีเพียงแค่ root หรือ administrator เท่านั้นที่เป็น privilege นะครับแต่เรายังพบว่ามี user บางส่วน user บางคนมีการกำหนดสิทธิ์ ให้เขามีสิทธิ์เทียบเท่า root หรือ admin ทำให้ user นั้นๆนะครับมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับ privilege account ไปด้วย นะครับ หลังจากพบแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอันดับต่อไปนะครับก็คือรวบรวม privilege account ที่เราค้นพบทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยกลับมาเก็บรักษาที่ส่วนกลางครับให้สามารถ manage บริหารจัดการได้จากส่วนกลางนะครับกำหนดผู้ดูแล account เหล่านั้น สร้าง workflow นะครับสร้าง process ในการเบิกในการจ่าย นะครับกำหนดวงรอบในการเปลี่ยน password นะครับกำหนดความซับซ้อนในการตั้ง password นะครับ แล้วก็กำหนดผู้ดูแลนะครับเพื่อจะเข้าไปเปลี่ยน password ในแต่ละวงรอบ เพื่อให้ Privilege Account ของเราเนี่ยยังคงมีความมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยอยู่ นะครับ หลังจากเบิกจ่ายไปใช้งานไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการเก็บบันทึกนะครับเก็บการใช้งานทั้งหมด คอยตรวจสอบการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่า Privilege Account ที่ถูกเบิกจ่ายไปใช้นั้น ได้ใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง และยังคงปลอดภัยตาม Security Policy ที่องค์กรกำหนดไว้ จากที่เรากล่าวถึงมาเบื้องต้นนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าการบริหารจัดการ Privilege Protect เนี่ยที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Manual Process ซะส่วนใหญ่นะครับ โดยที่จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างบุคคลนะครับ Process นะครับแล้วก็ Workflow นะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการค่อนข้างสูง แล้วบางทีก็อาจจะต้องใช้ปริมาณของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นวันนี้ G-Able เองก็มีโซลูชันมานำเสนอก็คือ G-Able Privilege Protect คือการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการตรวจสอบและควบคุมการใช้งาน Privilege Account ให้ตรงตามมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัย และสามารถตรวจสอบย้อนหลังแทนบุคคลได้นะครับ โดยหลักการพื้นฐานนะครับ ก็คือจะเป็นการนำเอา Privilege Account เนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในระบบ Privilege Protect นะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้กับผู้ใช้งานเมื่อมีการร้องขอ โดยที่การกำหนดสิทธิ์เนี่ยสามารถกำหนดสิทธิ์ให้กับผู้ร้องขอได้เท่าที่จำเป็นต้องใช้ ทำให้สามารถลดปัญหาของการได้สิทธิ์ที่มากจนเกินไปได้ นอกจากนี้เนี่ยระบบ ยังมีกลไกในการสร้าง password นะครับ สามารถนำไปเปลี่ยนในระบบปลายทางได้ตามวงรอบที่กำหนด โดย password เนี่ยสามารถกำหนดรูปแบบความซับซ้อนของ password ได้ตามต้องการ ในขั้นตอนการเบิกจ่ายนะครับ ระบบสามารถสร้าง workflow ในการทำงานได้อย่างหลากหลายนะครับ เช่น ก่อนจะเข้าใช้งานทุกครั้งนะครับ จะต้องได้รับการอนุมัติจากเจ้าของระบบก่อน หรือบางระบบที่มีความสำคัญมากนะครับ อาจจะสามารถอนุญาตให้เข้าใช้งานได้ภายในช่วงระยะเวลาที่กำหนด เข้าใช้งานได้ในระยะเวลาที่จำกัดเป็นต้น การเชื่อมต่อไปในเครื่องปลายทางเนี่ยจะถูกแยกออกมาจากการเชื่อมต่อปกติ นะครับ และทุกการเชื่อมต่อเนี่ยจะถูกบันทึกการเข้าใช้งานทุกครั้ง เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่า ผู้ใช้งานเนี่ย เข้าไปดำเนินการอะไรได้บ้าง ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งเอาไว้เมื่อตอนร้องขอหรือเปล่า นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการนำเอาเทคโนโลยีในเรื่องของด้าน Analytics เนี่ยมาวิเคราะห์นะครับว่า Privilege Account เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นเป้าหมายของการถูกโจมตีจากผู้ไม่ประสงค์ดี แล้วก็สามารถสร้างระบบการแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลระบบได้ G-Able Privilege Protect มีเครื่องมือในการตรวจสอบ Privilege Account ในการทำงานต่างๆด้วยนะครับ โดยเราจะเข้าไปสำรวจนะครับแล้วก็ทำรายงานออกมาว่ามีบัญชีหรือมี Privilege Account อยู่ในระบบงานต่างๆ อย่างไรบ้าง และมี Privilege Account อะไรที่ไม่ได้มีการใช้งานแล้ว แต่ยังคงหลงเหลืออยู่ในระบบบ้าง รวมถึงเมื่อมีการสร้าง Privilege Account ขึ้นมาใหม่ นะครับ ระบบสามารถแจ้งเตือนได้ว่ามีระบบ Privilege Account ขึ้นมาใหม่ และนำเข้ามา onboard บนระบบ Privilege Protect ได้โดยอัตโนมัติ ด้วยการทำงานที่เป็น Automation ทั้งหมดนะครับทำให้ลดความผิดพลาดที่เกิดจาก Human Error ได้ ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานต่างๆลง รวมถึงสามารถตรวจสอบหาสาเหตุ และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน Privileged Account ได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย